โอ้ยไอ้ล่ะอาแม่สัญญาว่าก่อนแม่จะบิน3 อาทิตย์แม่จะให้
ป๊าด
แม่ว่าสัญญาให้เขาเช่าบ้านได้แม่จะให้10,000เลยที่แรกว่าขอให้อุ้ยขนลุกให้เช่าระยะยาวเลยเด้อที่แรกแม่ก็ให้5,000
แล้วสั่น
โอ้ย
ป๊าด
เดี๋ยวมองกล้องหน่อยนะคะ หนึ่ง
เอา
แม่ดำปี้แล้วมาจากพัดพับหลังไปอาบน้ำ
สอง
สุดเซอร์ไพรส์นะครับบินมาจากสวีเดน้
โอ ยสะออน
อ่า
จากแม่โมนาเด้อแม่นางน้อยโมนาเมืองสวีเดนโมนา
แม่โมนา
แม่โมนา
โมนาอย่าง
แม่โมนา
โมนา
อืม
ให้ผู้สาวผมเขาไปหา
แม่เอา มาเลยแม่ โอ้สีสาวทีสเกิร์ตแม่ เออแต่ฮักแค่ เขาคือ
แม่เบิ้งไงนั่นแหละที่แรกแม่มาต้องดู4
ฮะเนี่ย
โมงเบิ้งจ้ะ
พี่มอนอิงสวยแต่
บอกฝากคนนอกคอเอกแม่น้อยเด้อจ้าเด้อ
โอ้ เจ้าก็เข้าไปตีเด้อเอือเจ้าหน่อยเข้าไปทางใน
ที่แรกฉันจะเข้าไปที่พอดีพ่อพอนนท์แอนเสียงแรมนะเฮ้ย
เอา
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวทายทุกคนครับ
โอ้ยน้องมีตาสวยๆหล่อๆงามๆมาคือลายแม่บี
ครับ
ยอมเดินมาจากบ้านเลยนะ
ครับ ว่าแต่เล็กตนไหม
อย่าให้อย่าให้
อย่าให้ให้แล้วเอา
เอาไป
เอา นั่งลงดีๆลูก เออนั่งลงเอา ปาด
ย
ครับ
ายเบียบ ยายลี่ยายสุดใจยายสู้ใจครับ
คนน่ะ
สีสาวสีสเกิร์ต โอ้เราดีใจจนน้ำตาไหล
ดีใจบอกว่าจนเราหายเนาะ
เป็นห้องไห้แล้วบ่ถึงนี่
คนน่ะ
เอาเดี๋ยวจับมือแม่เนาะ
โอ้ โหหายเงิน50 บาท โอ้
เราโสดได้นี่เราโสดนะผู้บ่าว
เราหาย เอาเครื่องหาย
มา
ดูคลิปนี้แล้วขนลุก
มันหายใจบ่ออก
เอาออกมาย่ายไปเนี่ยโอ้พระเจ้าเอาเงินให้ โอ้ยตาลิตนเนี่ย ตาลิตน
เพศเด้อ ของสามเพศจากสวน
โอ้ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องได้หลายที่ซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอ ทักทายกันพิมพ์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณพิเศษ FC อีหลาอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุขุสุขคนค่ะ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาอุ๋งอิ๋งทำการแสดงที่บ้านตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เชื่อว่าหลายๆ ท่านก็คือจะมีโอกาสได้ไปเป็นกำลังใจให้ลูกสาวเนาะ ไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้นคลิปนะคะพี่น้อง ขออนุญาตหยิบยืมมาจากอ้ายการชัย ช่องการชัยลำเพลินออฟฟิเชียลนะคะ หยิบเอามาฝากมาต้อน เห็นแล้วก็ขนลุก น้ำตาสิไหลพี่น้อง ความฮักที่มากพอ ความศรัทธาที่แฮงพอพี่น้อง เฮ็ดให้เกิดบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งยากที่จะอธิบายให้หลายๆ คนฟัง ยากที่คนอื่นสิเข้าใจพี่น้อง สาวน้ำยืนเห็นช่วงที่แม่โมนาเนาะ แม่นางน้อย แม่โมนา เพิ่นมาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็มีแบบให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเซ็นปฏิทินสิ่งของที่เพิ่นเอามา ขอลายเซ็นกับอีหล่าว่าซั่นเถาะเนาะ คุณแม่โมนานี่เพิ่นมาจากสวีเดนนะคะ เพิ่นมากับคุณสามีเพิ่นนำ บัดตานี้เพิ่นกะแบบคือจั่งเพิ่นติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอด เบิ่งตลอดนะคะ เบิ่งคลิปจากคนนั้นคนนี้ตามที่เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเบิ่ง เพิ่นฮักนะคะ เบิ่งสายตาเพิ่นก็ฮู้ คำเว้าคำจาเพิ่น สายตานี่ เพิ่นฮัก เพิ่นเอ็นดู เพิ่นฮักเมตตาอีหล่าอุ๋งอิ๋งแฮงพี่น้อง ฮักแฮงพอ ศรัทธาที่แรงกล้าพี่น้องคะ เฮ็ดให้ด้วยการที่เพิ่นติดตามแม่นบ่คะ ของต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นความรู้สึกหรือว่าเป็นเหตุผลส่วนบุคคลที่ยากที่คนอื่นสิเข้าใจเด้อพี่น้อง หม่องนี้ต้องเว้าแบบนี้อีหลีนะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่แม่นคนวิเศษอีหยังดอกพี่น้อง แต่นะคะพี่น้อง มีคำว่าแต่ แต่ด้วยความฮักที่หลายพอ จากคนที่ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋ง และความเชื่อความศรัทธาที่แรงกล้าอีหลี สาวน้ำยืนว่าเนาะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกให้เช่าบ้าน เพิ่นบอกให้เช่าบ้านเนาะ แบบคล้ายๆ ว่าจะปล่อยบ้านให้คนเช่าน่ะ เพิ่นบอกว่าให้เช่าระยะยาวเลยนะ ถ้ามีคนเช่าได้แบบระยะยาวอีหยังจั่งซี้ เพิ่นจะเอาเงินมาให้อีหล่า 10,000 บาทนะคะ ปรากฏว่าได้อีหลี เพิ่นบอกว่าภายใน 3 สัปดาห์ก่อนแม่จะบิน ก็คือถ้าบอกให้เช่าบ้านเนี่ย แล้วมีคนมาติดต่อเช่าแล้วเป็นระยะยาวเนี่ย เพิ่นจะเอาเงินมาให้อีหล่า 10,000 บาท มื้อนี้เพิ่นเอามาให้อีหล่าค่ะ เพิ่นเอา 10,000 บาทมาให้อีหล่า มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้อง ซึ่งคือสาวน้ำยืนเว้าไปนั่นล่ะ คือบ่เกิดขึ้นกับไผ หรือว่า หรือว่าจั่งใดนั่น แบบมันขึ้นอยู่กับคนอีหลีเด้พี่น้อง คือถ้าเว้าไปแล้วมันจะเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง ก็คือเฮาฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลายพอ พอเฮาฮักแล้ว เหมือนกับเฮาสิเฮ็ดหยังน่ะ เฮาก็มักจะคุยกับลูกสาว คุยกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งน่ะค่ะ คุยแบบใด อย่างเช่น สมมุติว่าเฮาจะเฮ็ดบางสิ่งบางอย่าง คือเฮาฮักลูกสาว เฮาเบิ่งลูกสาวซุมื้อแม่นบ่ ด้วยความฮักที่เฮามีต่ออีหล่าอุ๋งอิ๋ง ด้วยความเชื่อ ด้วยความศรัทธาที่มีในตัวเฮาเองน่ะ ที่ต่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งที่เฮามีน่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็จะเว้าออกไปว่า อีหล่าเอ้ย ให้แม่เฮ็ดอันนั้นอันนี้ได้เด้อ แล้วแม่สิเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ แม่สิเอานั่นเอานี่ หรือว่าอาจจะเป็นเงินมาให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วสิว่าด้วยความบังเอิญหรืออิหยังก็แล้วแต่เนาะ ผู้ลางคนว่า โอ๊ย มันบังเอิญดอก มันฟลุกดอก แล้วแต่พี่น้อง อันหม่องนี้นั่น คือไม่เกิดขึ้นกับใคร คนนั้นบ่ฮู้ บ่เข้าใจ แม่นบ่คะพี่น้อง สาวน้ำยืนเชื่อแบบนั้น ผู้ใดเคยเกิดขึ้นกับเจ้าของ หรือว่าผู้ใดเคยมีบางสิ่งบางอย่างที่บอกกับลูกสาว บอกเว้าแบบคือสาวน้ำยืนว่าเนี่ย อีหล่าเอ้ย อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ให้แม่ได้จั่งซั้นจั่งซี้เด้อ ให้แม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สำเร็จเด้อจั่งซี้ แล้วแม่จะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้หนู ให้แม่จะให้อันนั้นอันนี้ คือเว้าออกไปเนี่ย สาวน้ำยืนเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็น FC ที่เป็นคนติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ที่ฮักแพงอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่ตอนนี้ เว้าคือกัน สาวน้ำยืนก็เป็นคนหนึ่งที่เว้าหม่องนี้ แล้วจั่งกล้าเว้าว่า ถ้ามันบ่เกิดขึ้นกับเจ้าของน่ะ บ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นจั่งใด บ่แม่นงมงาย บ่แม่นว่าต้องให้มาฮักอีหล่า ศรัทธาอีหล่า แบบเคารพอิหยังแบบนี้ บ่แม่นนะคะพี่น้อง คือมันเป็นความรักที่มากพอ มันเป็นความเชื่อเฉพาะคน มันเป็นความฮักที่มากพอ แล้วคือเฮาบ่ฮู้จักสิคุยหยังแม่นบ่พี่น้อง เฮาต้องคุยกับลูกสาวน่ะ อีหล่าเอ้ย เฮามักจะเว้าคำนี้ แล้วเฮาก็เว้าไป พอเว้าไปแล้ว แล้วมันเกิดขึ้นจริงน่ะพี่น้อง สิใช้คำว่าบังเอิญก็แล้วแต่ แต่มันเกิดขึ้นจริง เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็เลยมีต่อเนื่องมา ว่าเอานั่นเอานี่มาให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบนี้ เห็นสายตาของคุณแม่โมนาเนาะ เห็นสายตาของเพิ่นน่ะ คือเพิ่นฮักฮักพี่น้อง คือเพิ่นฮัก เพิ่นเอ็นดู เพิ่นเมตตาอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีหลีนะคะ คุณแม่โมนาน่ะ สาวน้ำยืนเบิ่งสายตาลาว ตอนลาวที่ยืนเว้ากับอีหล่าอยู่ด้านหน้าเวทีน่ะ แล้วพีคกว่านั้นอีกพี่น้อง หลังจากคุณแม่โมนาเนาะ เทิงไห้เทิงเว้ามาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งด้วยความฮักแพงอีหลี คักกว่านั้นอีก สี่สาวพี่น้อง บัดตานี้ สี่สาวอายุรวมกันแล้วเกือบ 500 นี่นะคะ ผู้ลางคนว่า 300 ก็พอว่าซั่น ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง คักหลาย สี่สาวรุ่นคุณยาย ย่างแบบค่อมๆ หลังค่อมๆ มาเลยพี่น้อง มาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อยากพ้ออยากเห็น ไห้ย่างมาเลยพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้น เว้ามาแล้วจักขนคิงลุก จักน้ำตาสิไหลนำพี่น้อง เบิ่งในคลิปเพิ่นซื่อๆ ก็ได้ โอ้ยเนาะ เป็นอิหยัง คือมีแต่คนอยากมาหา โดยเฉพาะเนี่ย รุ่นคุณยายจั่งซี้ รุ่นคุณแม่ รุ่นคุณยาย จริงๆ ก็มีทุกรุ่นทุกวัยนั่นล่ะ แต่นี่สี่สาว สี่สาวคุณยายนี่พี่น้องเอ้ย เทิงไห้เทิงย่างเข้ามาหาน่ะ อยากมาพ้อ อยากมาเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แต่ก็หลายเทื่อเด้พี่น้อง ยามเฮาไปถ่ายคลิปเนี่ย สาวน้ำยืนไปถ่ายคลิป พ้อผู้นั้นผู้นี้ ยามเว้าออกมานี่ คือจะมีประมาณนี้ มีประมาณว่า สักครั้งหนึ่งในชีวิตจั่งซี้เนาะ ให้ได้พ้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งแหน่เด้อจั่งซี้ สาวน้ำยืนเชื่อว่าหลายๆ คนเว้าคำนี้อยู่คือกัน ลองพิมพ์ไว้ใต้คลิปเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวน้ำยืนจะมาอ่านเบิ่งว่า หลายๆ คนเว้าแบบนี้บ่ ว่าขอให้ได้พ้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งจักเทื่อแหน่เด้อ ผู้ที่ยังบ่ทันได้เคยพ้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งเลยนะคะพี่น้อง สาวน้ำยืนเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะอยู่ต่างประเทศจั่งซี้เนาะ อาจจะยังบ่ทันได้เคยเจออีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ น่าจะมีความรู้สึกประมาณนี้คือกัน น่าจะมีอยู่นะคะ เอ้า เว้าสู่กันฟังพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้น แต่เกิดขึ้นจริงแล้วกับอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง มีแต่คนฮักแพง มีแต่คนอยากมาหา แล้วก็มื้อนี้ผู้ใดไปหาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อยู่หน้างาน อยู่ในงานนะคะ ทางลำปลายมาศบุรีรัมย์ ให้พี่น้องม่วนๆ เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ให้มีความสุขกับลูกสาว ให้มีความสุขกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ